กลับมาก็แกะทองแดงนะครับ ได้ไป10 กว่าโลแล้ว เจอ ปีเนียม เยอะเหมือนกันครับ เนี่ยพวกหม้อแปลงเนี่ยผมเอามาจาก ไอ้นี่นะ ตู้อบนะ ไมโครเวฟ เนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นปีเนียมนะครับมันไม่ใช่ทองแดงนะ หาอะไรจิ้มจิ้มดู สักหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้ามันขาดอย่างเงี้ย ขาวๆอย่างเงี้ยเป็นปีเนียมนะครับ เราไม่ต้องแกะครับเสียเวลาเสียค่าแรง เอาไปขายรวมกับเหล็กได้เลยครับ ถ้าเป็นทองแดงมันจะไม่ขาดนะครับ ถ้าเป็นทองแดงเนื้อจะแน่นมาก จะไม่ขาด นี่เป็นปีเนียมปีเนียมมันก็จะขาดอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นปีเนียมด้วยหรือเปล่า เอ้ยปวดหัว โห เชาะเดียวรู้เลย เป็นปีเนียมนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ไมโครเวฟนี่ไม่ค่อยมีทองแดงหรอกครับ ตัวนี้ก็เป็นปีเนียมนะครับ เนี่ยพวกไดพวกอะไรเงี้ยทองแดง พวกเงี้ยทองแดง พวกตู้ไมโครเวฟนี่จะเป็นปีเนียมทั้งนั้นเลยนะครับ ล่วง ล็อตนี้ล่วง ยับเลยนะครับเนี่ย ยับแม่ เจอปีเนียมหลายตัว เลยครับ งานเข้าเลยครับ ส่วนมากเป็นเหล็กเป็นปีเนียม เนี่ยครับพ่อค้าบอร์ดมาเล่น ตัวนี้ก็โดนเหมือนกันครับ ถ้าบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ผมไม่ยอมแพ้ใครครับแต่พวกนี้ต้องยอม ครับผม